ครับก็อยากจะถามว่า ช่วงหลังนี้เขากลับมา top form อีกครั้งนะครับพลิกสุดๆมันมาจากอะไร
Just about the trick because uh, like uh, last month your performance very good. Um, you have some trick about this.
It's about um, good work, hard work. The team also helped me a lot. The team was playing very good. Uh, many players also playing high level. I think it's about the team, not about only one player.
ครับก็อย่างอย่างสำหรับส่วนตัวเขาก็คือเขาทำงานหนักแล้วก็ตั้งใจกับงานที่ทำใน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 ทุกๆอย่างทั้งการฝึกซ้อมในสนามนอกสนามอะไรเงี้ยครับแต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดก็คือตัวผู้เล่นเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันทำงานหนักให้ทำให้เขาให้ฟอร์มของเขามันมันมันสามารถเห็น เห็นในการแข่งขันจริงๆดังนั้นหลักๆเลยคือทุกคนเล่นด้วยศักยภาพที่สูงขึ้นด้วยความมั่นใจที่มากขึ้นทำให้ตอนนี้ทีมมันไปเดินหน้าไปได้แล้วก็ทำให้ฟอร์มของเขา พัฒนาไปข้างหน้าด้วยครับอย่างเห็นได้ชัด
มาจากนักเตะไทยด้วยแล้วนักเตะบราซิลที่มาแล้วก็โค้ชบราซิล
ครับ เหมือนกันครับ about the coach
โค้ชและนักเตะทั้งสอง
ก็คือก็คือทั้งสองอย่างครับใช่
มีเคล็ดลับอะไรป่ะเขาไม่ค่อยเจ็บเลย
The trick because uh, you not not see you uh, have injury.
Yeah, I try to take care about myself, my my health. I mean, like also healthy food, sleep well, and uh, I do prevention uh, with my personal also. It's also help a lot.
ก็ อย่างแรกมีหลายเรื่องครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือเขาพักผ่อนดีกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะครับแล้วก็นอกเหนือจากการฝึกซ้อมในสนามกับทีมแล้วเขาก็มีตารางที่เขาต้องไปฝึกในเรื่องของการป้องกันอาการบาดเจ็บกับโค้ชส่วนตัวของเขาที่เขาจ้างไว้ครับก็
เขามีจ้างโค้ชส่วนตัวด้วย
ครับก็ก็ตรงนี้ก็คือช่วยเขาได้มากเพราะว่านอกเหนือจาก เวลาที่ซ้อมในสนามกับทีมแล้วก็จะมีช่วงเช้าที่ต้องมาซ้อมซ้อมส่วนตัวของเขาเองด้วย
เอาช่วงเช้า
ครับ
ส่วนตัวมีโค้ชส่วนตัว
ครับ Remember we have some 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 game you not play for เมืองทอง
Since I come,
Yes, since you come.
I think I play all game.
<laughs> เขาคิดว่าตั้งแต่เขาเข้าเขาตั้งแต่เขามาเขาคิดว่าเขาเล่นเกม
เล่นทุกแมตช์เลยนะก็ไม่เคยเห็นว่าเขาจะเจ็บหรือเป็นตัวสำรองนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้ย
Even have game, I think They rest me, but put a little bit on the second half.
ก็คือก็คืออาจจะมีไม่ได้ลงสิบเอ็ดตัวแรกบ้าง แต่ส่วนแต่สุดท้ายก็คืออย่างน้อยก็คือได้ลงไปเป็นเป็นตัวสำรองนะครับ
ตอนรองแต่ก็น้อยมากส่วนใหญ่ก็
ใช่น้อยมากครับ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นสิบเอ็ดตัวจริง แต่คือเล่นเล่นทุกเกมเท่าที่เขาทำจำความจำได้ครับแทบ
โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ย
How long now? Two years? Three years? Two years นะครับ
Two years and a half.
สองปีครึ่งครับ
สองปีครึ่งลงทุกแมตช์
But I come in first six, six months
<laughs>
อ่า yeah
in seventeen
แต่คือก็คือเขาอยู่กับทีมจริงๆแล้วก็คือสามสามปี แต่ว่าช่วงหกเดือนแรกเขาไม่ได้ไม่ได้มีรายชื่อเล่น เพราะว่าเขามาทีหลัง
อ่าใช่ใช่โอเคขอบคุณครับ